สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับวันที่ 7 เมษายน 2566 ครับทำเนียบขาวนั้นได้มีการเผยแพร่รายงานทบทวนที่เฝ้ารอกันมานานเกี่ยวกับการถอนตัวออกจากอัฟกานิสถานของกองทัพสหรัฐโดยในรายงานนั้นเนี่ยได้ไปกล่าวโทษอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็พูดถึงความล้มเหลวใหญ่หลวงของด้านข่าวกรองนะครับ รายงานครั้งนี้ได้มีการทบทวนถูกส่งไปยังสภาคองเกรสซึ่งสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่พรรครีพับลิกันครองเสียงข้างมากกำลังตรวจสอบสืบสวนในสิ่งที่พวกเขาระบุว่าเป็นความล้มเหลวต่างๆของประธานาธิบดีโจไบเดนระหว่างการถอนตัวออกจากอัฟกานิสถานในเดือนสิงหาคมปี 2564 ระหว่างการนำเสนอรายงานสรุปที่ไม่ได้ถูกจัดเป็นความลับอีกต่อไปแล้วทางด้านจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติก็ยอมรับว่าเกิดความผิดพลาดต่างๆระหว่างการถอนตัวซึ่งพบเห็นกลุ่มตอลิบันเข้าควบคุมอัฟกานิสถานอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้ในเวลาไม่กี่สัปดาห์ส่งผลให้ทหารอเมริกาชุดท้ายๆและพันธมิตรต้องทำการอพยพที่เต็มไปด้วยความสับสนอลหม่านเกิดการโกลาหล ทั้งนี้ส่วนใหญ่แล้วทำเนียบขาวก็กล่าวโทษไปยังอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ บอกว่ากรณีเงื่อนไขต่างๆที่นำไปสู่ความวุ่นวายนั้นเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่พวกเขายอมรับด้วยว่าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐเองก็ล้มเหลวในการดำเนินการในการเก็บข้อมูลของกลุ่มตอลิบันและก็ความอ่อนแอของกองกำลังอัฟกานิสถานและความแข็งแกร่งของตอลิบันนั้นก็เลยทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้กองทัพสหรัฐนั้นจำเป็นที่จะต้องถอนตัวออกมาจากอัฟกานิสถานนี่คือสิ่งที่จอห์นเคอร์บี้บอกนะครับแต่ในท้ายที่สุดไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีของการถอนตัวและในที่สุดประธานาธิบดีโจไบเดนปฏิเสธส่งคนอเมริกันอีกรุ่นเข้าไปสู่สงครามหนึ่งซึ่งสหรัฐควรยุติลงมานานแล้ว การถอนตัวซึ่งสิ้นสุดในวันที่ 30 สิงหาคม 2564 สร้างความตกตะลึงแก่ชาวอเมริกาและบรรดาพันธมิตรของสหรัฐเนื่องจากว่าตอลิบันสามารถเอาชนะกองกำลังอัฟกานิสถานที่ได้รับการฝึกฝนจากตะวันตกภายในเพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นมีการโจมตีสังหารกำลังพลของสหรัฐอเมริกาถึง 23 นายและพลเรือนของอัฟกานิสถาน 170 คนในวันที่ 26 สิงหาคมใกล้ประตูทางเข้าที่แออัดที่เต็มไปด้วยฝูงชนของสนามบินนานาชาติคาบูลบริเวณที่กำลังดำเนินการปฏิบัติการขนส่งด้วยอากาศยานทางทหารครั้งใหญ่ที่ไม่เคยมีปรากฏมาก่อนในการพาตัวผู้คนมากกว่า 120,000 คนออกนอกประเทศอัฟกานิสถานก่อนที่ทหารสหรัฐจะสามารถคุ้มกันได้ทั่วทั้งสนามบินโลกก็ได้เห็นเหตุการณ์อันน่าเศร้าสลดพลเมืองอัฟกานิสถานผู้ตื่นตระหนกเนี่ยถูกรุมล้อมนะครับแล้วก็กระทั่งเนี่ยนะหลายคนนั้นเนี่ยเข้าไปรุมล้อมเครื่องบินเพื่อที่จะเดินทางออกนอกประเทศเช่นเดียวกัน ทำเนียบขาวระบุในรายงานกล่าวโทษอย่างหนักไปที่ข้อตกลงหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 นะครับซึ่งเห็นพ้องต้องกันระหว่างทางด้านรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์กับทางด้านกลุ่มตอลิบันโดยอ้างว่ามันทำให้รัฐบาลของโจไบเดนที่เข้ามารับตำแหน่งแทนอยู่ในจุดหนึ่งที่ต้องทำภารกิจที่เป็นไปไม่ได้เลยการพ้นจากตำแหน่งของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ได้ทิ้งกำหนดวันถอนตัวแต่ไม่มีแผนสำหรับการดำเนินการเอาไว้เนี่ยอย่างชัดเจนก็เลยทำให้การทำงานนั้นเนี่ยยุ่งยากและมีความลำบากมากยิ่งขึ้นตามรายงานที่ได้มีการกล่าวโทษไปยังอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นล่าสุดครับปรากฏว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้โพสต์ข้อความลงบนแอปพลิเคชัน Truth Social ของเขาเองเรียกทำเนียบขาวในปัจจุบันว่าเป็นพวกปัญญาอ่อนและบอกด้วยว่าทำเนียบขาวต้องรับผิดชอบสำหรับการยอมจำนนที่เกิดจากการไร้ความสามารถโดยสิ้นเชิงในอัฟกานิสถานไบเดนคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบไม่ใช่ใครอื่นจอห์นเคอร์บี้ยอมรับนะครับเกี่ยวกับความล้มเหลวในด้านข่าวกรองโดยบอกว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นไม่อาจคาดการณ์ได้ว่ากลุ่มตอลิบันสามารถเคลื่อนไหวไปทั่วประเทศได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับการพังคลืนล้มลงเป็นโดมิโนของกองทัพอัฟกานิสถานก็โดยบอกว่ากองกำลังของสหรัฐนั้นไม่คาดคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ